ความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่นะคะ มีการตรา มีการประกาศและมีผลบังคับใช้ เกิดขึ้นฉบับเดียว ยังไม่เคยมีการแก้ไขปรับปรุงใดๆนะคะสำหรับพรบนี้นะคะ ประกาศในราชกิจจานุเบกษาวันที่ 14 พฤศจิกายนปี 39 และมีผลบังคับใช้วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาค่ะนะคะ ในวันที่ 15 พฤศจิกายน 2539 ทำไมถึงมีการตราพรบนี้ขึ้นนะคะทำไมถึงต้องมีพรบความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ เพราะเขาสร้างหรือเขาตราพรบบังคับใช้พรบนี้ขึ้นมา เพื่อที่จะ ให้ความเป็นธรรมกับเจ้าหน้าที่นะเจ้าหน้าที่ที่มีการปฏิบัติหน้าที่นะคะด้วยความสุจริตรอบคอบ ด้วยความตั้งใจนะพรบนี้จะมาคุ้มครองให้ความเป็นธรรมกับเจ้าหน้าที่ ยกตัวอย่างเช่น ครูวีระ นะคะครูวีระสอนวิชาพละศึกษานะคะกำลังพาเด็กฝึกซ้อมบัลเล่ต์ปรากฏว่าอยู่ดีๆนักเรียนล้มตึ้ง หมดสติไปจนต้องหามส่งโรงพยาบาล ในกรณีแบบนี้ ในกรณีแบบนี้ครูวีระเนี่ยเป็นการปฏิบัติหน้าที่นะคะไม่ได้ลงโทษนักเรียนแต่เป็นการสอนนะคะแต่ด้วยเหตุฉุกเฉินใดๆนะเกิดนักเรียนเป็นลมล้มลงไปต้องส่งโรงพยาบาลพรบนี้ก็จะมาคุ้มครองครูวีระนะคะเดี๋ยวเราก็จะพูดถึงรายละเอียดต่อไปในแต่ละประเด็นนะคะเดี๋ยวครูติ๊กก็จะขยี้ให้ละเอียดเลยส่วนใครไม่ทันประเด็นไหนไม่เข้าใจประเด็นไหนสามารถสอบถามครูติ๊กเข้ามาได้เลยขอให้คุณครูใช้พื้นที่ตรงนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ เรามาดูข้อที่1กันแบบจวดๆค่ะคุณครูคะ ข้อใดเป็นเป้าหมายหลักของพรบความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่สำหรับในข้อที่1ค่ะกอไก่นะคะเพื่อควบคุมการทำงานของเจ้าหน้าที่ของรัฐ ขอไข่เพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ของรัฐในการปฏิบัติงานในหน้าที่ราชการ นะคะคอควายเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานของรัฐงองูเพื่อเกิดความเป็นธรรมและเพิ่มพูนประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานของรัฐสำหรับในข้อที่1ครูได้คำตอบแล้วจวดจาดฟาดบึ้มกันเข้ามาได้เลยค่ะคอมเมนต์กันเข้ามาแบบรัวๆเลยนะคะ สวัสดีคุณครูทุกท่านเลยนะคะใครที่เข้ามาแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับครูติ๊กด้วยนะคะเปิดการมองเห็นให้กับเพจสานฝันฉันอยากเป็นครูบายครูติ๊กติวสอบด้วยนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่เริ่มอ่านหนังสือตอนนี้ต้องจวดแล้วนะคะคุณครูคะ สำหรับในข้อที่1ของเรานะคะตอบข้ององูค่ะนะคะพรบนี้นะคะมีการเป้าหมายของการตราพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ก็คือให้ความเป็นธรรมกับเจ้าหน้าที่และเพิ่มพูนประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานนะคะเพราะว่าถ้าไม่มีกฎหมายมาคุ้มครองถามว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐจะกล้าทำงานแบบเต็มที่แบบเต็มประสิทธิภาพไหมไม่กล้าแต่ถ้ามีกฎหมายคุ้มครองอ๋อเราปฏิบัติตามหน้าที่นะเราปฏิบัติด้วยความสุจริตรอบคอบนะแบบนี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็จะสามารถทำงานได้อย่างเต็มที่นะคะก็จะทำให้การปฏิบัติงานมีประสิทธิภาพมากขึ้นดังนั้นตอบช้อยข้ององูนะคะจวดๆค่ะนะคะ ต่อไปนะคะไปดูมาตราที่4นิยามศัพท์ เจ้าหน้าที่ตามพรบความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ค่ะนะคะหมายความว่าข้าราชการพนักงานลูกจ้าง หรือผู้ปฏิบัติงานประเภทอื่นไม่ว่าจะเป็นการแต่งตั้งในฐานะกรรมการหรือฐานะอื่นใด ข้อสอบออกไหมคะครูติ๊กนี่ค่ะข้อสอบเคยออกมาแล้วนะคะ ข้อใดไม่ใช่ความรับผิดของเจ้าหน้าที่ตามพรบความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ค่ะ ในข้อที่2ได้คำตอบแล้วจวดจาดกันเข้ามาได้เลยค่ะคุณครูคะ ฝากคุณครูทุกท่านนะคะที่เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับครูติ๊กด้วยนะคะวันนี้ก็มาติวเนื้อหากันนะคะก็จะมีข้อสอบด้วยนะคะในส่วนของการติวในคอร์สเราก็จะประมาณนี้นะคะก็จะเป็นการติวเนื้อหาแล้วก็มีการเชื่อมโยงข้อสอบเพื่อให้คุณครูได้เห็นว่าเนื้อหาที่เรากำลังติวอยู่นี้ข้อสอบจริงที่เคยออกเป็นยังไงนะคะเราจะได้ไม่อ่านหนังสือแบบลงทะเลนะคะเราจะได้รู้กรอบเนื้อหาแล้วก็รู้เป้าหมายในการอ่านหนังสือนะคะโอเคเนาะแล้วก็หลังจากที่เราจบแต่ละเนื้อหาเราก็จะมีการตะลุยข้อสอบนะคะอีกรอบหนึ่งดังนั้นครูติ๊กก็พยายามขยี้หลังจากที่มีการตะลุยข้อสอบก็จะมีการเชื่อมโยงเนื้อหากลับคืนให้กับคุณครูนะคะดังนั้นเราปิดรอยรั่วทุกรอยเพื่อที่คุณครูจะได้ลงสนามสอบอย่างมั่นใจนะคะ สำหรับในข้อที่2ของเรานะคะข้อใดไม่ใช่ความหมายของเจ้าหน้าที่ตามพรบความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ข้าราชการใช่ไหมใช่พนักงานใช่ไหมใช่ลูกจ้างใช่ไหมใช่อันที่ไม่ใช่คืออัตราจ้างเพราะไม่มีในนิยามศัพท์ ถ้าข้อสอบถามเรื่องนิยามศัพท์กฎหมายเขียนอย่างไรตอบอย่างนั้นอย่ามโนนะคะ <laughs> โอเคเนาะ ไปต่อนะคะไปดูหน่วยงานของรัฐ หน่วยงานของรัฐตามพรบความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่หมายถึง 1. กระทรวงทบวงกรม 2. ราชการส่วนภูมิภาคราชการส่วนภูมิภาคมีอะไรบ้างล่ะก็มีอำเภอกับจังหวัดค่ะนะอำเภอกับจังหวัด แล้วก็ราชการส่วนท้องถิ่นราชการส่วนท้องถิ่นมีอะไรบ้างคะครูติ๊กคะอบต. อบจ.เทศบาล เมืองพัทยา แล้วก็กรุงเทพมหานคร ครูสังเกตนะคะว่าทำไมกรุงเทพมหานครถึงไม่ใช่จังหวัด จังหวัดเขาอยู่ในราชการส่วนภูมิภาค แต่กทมอยู่ในราชการส่วนท้องถิ่น โดยกทมและเมืองพัทยาเป็นราชการส่วนท้องถิ่นเขตปกครองพิเศษนะคะ โอเคเนาะ แล้วก็รัฐวิสาหกิจที่จัดตั้งขึ้นโดยพระราชบัญญัติหรือพระราชกฤษฎีกานะคะ อันนี้ก็จะเป็นนิยามศัพท์ของหน่วยงานของรัฐ ข้อสอบออกไหมคะครูติ๊กแน่นอนค่ะ นิยามศัพท์มาอยู่แล้วนะคะ ข้อใดโทษทีค่ะ ข้อใดไม่ใช่หน่วยงานของรัฐ ตามพรบความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่นะคะ ในข้อที่3ได้คำตอบแล้วเชิญจวดค่ะ ฝากคุณครูทุกท่านนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้กับครูติ๊กด้วยนะคะ ในการไลฟ์สดติวฟรีให้กับพี่น้องคนสอบครูทุกท่านนะคะ จวดๆกันนะคะ สำหรับในข้อนี้นะคะ หน่วยงานของรัฐนะคะ ราชการส่วน ภูมิภาคมีอะไรคะอำเภอกับจังหวัด ราชการส่วนท้องถิ่น อบต อบจ เทศบาล เมืองพัทยานะคะ แล้วก็รัฐวิสาหกิจ ดังนั้นอันที่ไม่ใช่คือมูลนิธิค่ะนะคะ โอเคนะ ทันนะคะ ต่อไปนะคะ หน่วยงานของรัฐนะคะ ต้องรับผิดต่อผู้เสียหายในผลแห่งละเมิดที่เจ้าหน้าที่ของตนได้กระทำโดยการปฏิบัติหน้าที่ นี่คือประเด็นที่1 ประเด็นที่2 ในกรณีนี้ผู้เสียหายจะต้องฟ้องหน่วยงานของรัฐได้โดยตรง จะฟ้องเจ้าหน้าที่ไม่ได้นะคะ ประเด็นที่3นะคะ ถ้าการละเมิดของเจ้าหน้าที่ไม่ได้สังกัดหน่วยงานของรัฐใดนะคะ ให้ถือว่ากระทรวงการคลังเป็นหน่วยงานของรัฐที่ต้องรับผิด สำหรับประเด็นนี้ในมาตราที่ 5 ข้อสอบสามารถออกได้ 3 ข้อนะคะ ในกรณีที่เจ้าหน้าที่เนี่ยทำการละเมิดนะ โดยการละเมิดนั้นเกิดขึ้นจากการปฏิบัติหน้าที่นะ เหมือนที่ครูติ๊กได้ยกตัวอย่างว่าครูวีระเนี่ยสอนนักเรียนโดยหน้าที่ แต่ว่ามันเกิดอุบัติเหตุทำให้นักเรียนเป็นลมหมดสติไปจนต้องหามส่งโรงพยาบาล ในกรณีนี้เป็นการละเมิดนะคะ แต่เจ้าหน้าที่ได้กระทำโดยการปฏิบัติหน้าที่ ผู้เสียหายสามารถฟ้องได้ไหม สามารถฟ้องได้ แต่ต้องฟ้องหน่วยงานของรัฐ จะฟ้องเจ้าหน้าที่ไม่ได้ หรือถ้าเจ้าหน้าที่คนนั้นไม่ได้สังกัดหน่วยงานของรัฐใด แต่การละเมิดเกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ กระทรวงการคลังจะเป็นหน่วยงานที่รับผิด โอเคไหมนะคะ นี่คือประเด็นข้อสอบสามารถออกได้ 3 ข้อนะคะ เรามาดูกันเลยข้อสอบที่เคยออกค่ะ ในกรณีการละเมิดที่เกิดจากเจ้าหน้าที่ ซึ่งไม่ได้สังกัดหน่วยงานของรัฐแห่งใด หน่วยงานใดจะเป็นผู้รับผิดชอบชดใช้ค่าเสียหาย ในข้อที่ 4 ได้คำตอบแล้วจวดๆค่ะ ได้คำตอบแล้วเชิญจวดเลยนะคะ สำหรับในข้อที่ 4 ของเรานะคะก็คือตอบกระทรวงการคลังค่ะนะคะจวดๆค่ะยืน1ค่ะปีนี้นะคะยืน1เท่านั้นค่ะโอเคนะ ต่อไปนะคะในกรณีเมื่อกี้คือกรณีที่เจ้าหน้าที่ได้กระทำการละเมิดโดยการปฏิบัติหน้าที่ต้องฟ้องหน่วยงานของรัฐจะฟ้องเจ้าหน้าที่ไม่ได้ถ้าเจ้าหน้าที่คนใดนะคะที่ไม่ได้สังกัดหน่วยงานของรัฐแห่งใดให้ถือว่ากระทรวงการคลังเป็นคนรับผิด แต่ถ้าในกรณีที่การกระทำละเมิดของเจ้าหน้าที่ไม่ใช่การปฏิบัติหน้าที่ ในกรณีนี้เจ้าหน้าที่จะต้องรับผิดเป็นการเฉพาะตัวผู้เสียหายจะต้องฟ้องกับเจ้าหน้าที่โดยตรงจะฟ้องหน่วยงานของรัฐไม่ได้ ข้อสอบออกไหมครูติ๊กแน่นอนถ้าไม่ออกประเด็นนี้ไม่รู้จะออกประเด็นไหนแล้วนะคะ การกระทำละเมิดของเจ้าหน้าที่ที่ไม่ใช่กระทำ ในการปฏิบัติหน้าที่ข้อใดกล่าวถูกต้องในข้อที่ 5 ได้คำตอบแล้วจวดจาดฟาดบึมเข้ามาได้เลยค่ะ สำหรับในข้อนี้นะคะตอบอะไรคะ ในกรณีที่ไม่ใช่การปฏิบัติหน้าที่นะคะก็คือรัฐต้องรับผิดชอบไหมคะไม่ใช่นะคะผู้เจ้าหน้าที่ต้องรับผิดเป็นการเฉพาะตัวถูกต้องผู้เสียหายฟ้องหน่วยงานของรัฐไม่ได้ต้องฟ้องเจ้าหน้าที่โดยตรงนะคะตอบข้อขอไข่นะคะจวดๆค่ะ ไปต่อค่ะ ในกรณีที่เจ้าหน้าที่กระทำผิดเป็นการส่วนตัว ใครเป็นผู้รับผิดชอบในข้อที่ 6 ได้คำตอบจวดกันเข้ามาได้เลยจ้า สวัสดีคุณครูทุกท่านเลยนะคะใครที่เข้ามาแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจสานฝันฉันอยากเป็นครูบายครูติ๊กติวสอบด้วยนะคะ ฝากกดถูกใจด้วยนะคะตอนนี้คนติดตาม 20,000 คนคนติดตาม 30,000 คนแล้วนะคะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สำหรับในข้อนี้นะคะในกรณีที่ เจ้าหน้าที่กระทำผิดเป็นการส่วนตัวนะคะคนรับผิดก็คือเจ้าหน้าที่ผู้ทำการละเมิดถ้ากระทำผิดเป็นการส่วนตัวไม่ใช่การปฏิบัติหน้าที่ผู้เสียหายจะต้องฟ้องกับเจ้าหน้าที่โดยตรงจะฟ้องหน่วยงานของรัฐไม่ได้และเจ้าหน้าที่ผู้นั้นจะต้องรับผิดเป็นการเฉพาะตัวนะคะโอเคนะ ไปต่อกันแบบจวดๆค่ะคุณครูคะในกรณีที่ผู้เสียหายฟ้องหน่วยงานของรัฐนะถ้ารัฐมีความเห็นว่าเจ้าหน้าที่จะต้องรับผิดด้วยหรือในกรณีที่ผู้เสียหายฟ้องเจ้าหน้าที่แล้วเจ้าหน้าที่มีความเห็นว่าหน่วยงานของรัฐต้องร่วมรับผิดด้วยในกรณีนี้ทั้งหน่วยงานของรัฐและเจ้าหน้าที่นะคะ ก็ต้องไป ร้องนะมีสิทธิ์ร้องให้ศาลพิจารณาคดีแล้วก็เรียกเจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานของรัฐเข้ามาเป็นคู่ความในคดีได้ด้วยนะคะโอเคนะ แล้วก็สำหรับในการละเมิดในส่วนนี้หน่วยงานของรัฐมีสิทธิ์เรียกให้เจ้าหน้าที่ผู้ทำการละเมิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทน นะคะในกรณีที่การละเมิดเกิดจากเจ้าหน้าที่หลายคนไม่ให้นำหลักลูกหนี้ร่วมมาบังคับใช้เพราะหลักลูกหนี้ร่วมนะคะในหลักลูกหนี้ร่วมเนี่ยมันอยู่ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะคะดังนั้นไม่ให้นำหลักลูกหนี้ร่วมมาใช้หมายความว่ายังไงหลักลูกหนี้ร่วมคืออะไรคะครูติ๊กหมายความว่าการหารครึ่งครึ่งสมมุติว่ามีคนทำผิดอยู่2คนมีคนร่วม อยู่ในเหตุการณ์2คน สมมุติค่าเสียหาย 20,000 หารคนละ 10,000 ล้อครูติ๊กไม่ใช่เขาจะต้องดูความผิดเฉพาะบุคคลเป็นรายบุคคลเฉพาะส่วนตัวว่าแต่ละคนมีความผิดมากน้อยเท่าไหร่ก็ชดใช้ตามความผิดในส่วนเฉพาะของตนเองเท่านั้นไม่ให้นำหลักลูกหนี้ร่วมมาบังคับใช้นะคะ ต่อไปข้อที่7ค่ะ เหตุใดพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ จึงไม่นำหลักลูกหนี้ร่วมมาบังคับใช้ ในข้อที่7ครูได้คำตอบแล้วจวดกันเข้ามาได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะสำหรับในข้อนี้นะคะเพราะว่าหลักลูกหนี้ร่วมนะคะอยู่ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ค่ะนะคะไปต่อกันแบบจวดๆค่ะคุณครูคะ ในกรณีที่การละเมิดเกิดจากเจ้าหน้าที่หลายคนไม่ให้นำหลักการใดมาบังคับใช้สำหรับในข้อที่8ได้คำตอบจวดกันเข้ามาได้เลยค่ะ ข้อที่8ได้คำตอบคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะคุณครูคะ ฝากคุณครูทุกท่านนะคะกดติดตามนะคะครูติ๊กด้วยนะคะ สำหรับในข้อนี้นะคะกรณีที่เกิดการละเมิดนะคะจากเจ้าหน้าที่หลายคนเราไม่ให้นำหลักลูกหนี้ร่วมมาบังคับใช้เพราะว่าหลักลูกหนี้ร่วมอยู่ในระบบประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะคะไปต่อกันเลยค่ะ สำหรับหน่วยงานของรัฐนะคะหรือเจ้าหน้าที่นะคะได้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่ผู้เสียหายมีสิทธิ์ที่จะเรียกให้อีกฝ่ายหนึ่งนะคะชดใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่ตนโดยมีกำหนดอายุความ1ปีนับตั้งแต่หน่วยงานของรัฐหรือเจ้าหน้าที่ได้ใช้ค่าสินไหมทดแทนนั้นแก่ผู้เสียหายค่ะ ข้อสอบเคยออกมาแล้วค่ะหยิบให้เห็นประเด็นต่อประเด็นเลยนะคะคุณครูคะนี่คือข้อสอบจริงที่ครูติ๊กนำมาเทียบให้ดูว่าเนื้อหาที่เรากำลังติวอยู่นั้นประเด็นข้อสอบที่เคยออกเป็นอย่างไรนี่คือการติวในคอร์สติวออนไลน์ของเรานะคะโอเคเนาะ ข้อที่9ถามว่าถ้าหน่วยงานของรัฐนะคะหรือเจ้าหน้าที่ได้ใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่ผู้เสียหายมีสิทธิ์ที่จะเรียกให้อีกฝ่ายหนึ่งชดใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่ตนให้มีกำหนดอายุความกี่ปีนับแต่วันที่หน่วยงานของรัฐหรือเจ้าหน้าที่ได้ใช้ค่าสินไหมทดแทนนั้นแก่ผู้เสียหายในข้อที่9ได้คำตอบแล้วจวดกันเข้ามาได้เลยค่ะ สำหรับในข้อที่9ตอบอะไรคะ ในข้อที่9ตอบ หนังสือเหรอคะคุณครูคะหนังสือถ้าคุณครูมีนะคะหนังสือเล่มข้าราชการที่ดีสามารถเปิดตามได้เลยเนาะนะคะเล่มนี้นะคะเล่มนี้นะ นี่นะคะเล่มนี้เด้อ สำหรับในข้อนี้ตอบ1ปีค่ะตอบ1ปีนะคะ ทีนี้คุณครูคะ ในกรณีที่เจ้าหน้าที่ละเมิดหน่วยงานของรัฐไม่ว่าจะเป็นละเมิดหน่วยงานของรัฐตนเองหรือหน่วยงานของรัฐอื่นนะคะถ้าการละเมิดของเจ้าหน้าที่เป็นการปฏิบัติหน้าที่ จะอนุโลมการเรียกค่าสินไหมทดแทนจะอนุโลมแต่ถ้าการละเมิดของเจ้าหน้าที่ไม่ใช่การปฏิบัติหน้าที่นะคะจะต้องบังคับตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นี่คือการละเมิดของเจ้าหน้าที่ต่อหน่วยงานของรัฐถ้าละเมิดโดยการปฏิบัติหน้าที่อันเนี้ยอนุโลมได้แต่ถ้าไม่ใช่การปฏิบัติหน้าที่ก็ว่าไปตามกฎหมายประมวลแพ่งและพาณิชย์ได้เลยนะคะ ทีนี้สิทธิ์ในการเรียกค่าสินไหมทดแทนจากเจ้าหน้าที่เนี่ยนะทั้ง2รูปแบบเลยนะคะก็จะมีกำหนดอายุความ2ปีนะคะ ในข้อที่10สิทธิ์เรียกร้องค่าสินไหมทดแทนจากเจ้าหน้าที่มีกำหนดอายุความกี่ปี ในข้อที่10ได้คำตอบจวดกันเข้ามาได้เลยค่ะคุณครูคะ ในข้อที่ 10 นะคะได้คำตอบคอมเมนต์มาเลยค่ะ ตอบอะไรคะตอบ2 ปีค่ะตอบข้อขอไข่นั่นเองนะคะโอเคเนาะนะคะอันนี้ก็เป็นในส่วนของพรบความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่นะคะก็มาวันละนิดนะคะมาให้ความรู้นะคะมาให้ keyword คำนะคะมาให้เทคนิควิธีการนะคะในการอ่านหนังสือให้กับคุณครูทุกท่านเลยนะคะโอเคเนาะนะคะเดี๋ยววันนี้ครูติ๊กก็จะมาพบกับคุณครูเพียงเท่านี้นะคะเพราะว่าวันนี้เสียงค่อนข้างหายค่อนข้างเยอะเลยนะคะเพราะว่าเราติวตั้งแต่เช้านะคะ คุณครูคะก่อนที่จะจากกันวันนี้นะคะครูติ๊กขออนุญาตแนะนำคอร์สติวออนไลน์รอบทั่วไปตอนนี้จะเป็นรอบทั่วไปทั้งหมดเลยนะคะ การติวเหมือนที่ครูติ๊กกำลังติวมีการติวเนื้อหาละเอียดพร้อมเชื่อมโยงข้อสอบนะถ้าเราติวจบหนังสือเล่มนี้นะคะเราก็จะมีการตะลุยข้อสอบที่เป็นข้อสอบเสมือนจริงนะคะที่มีการสลับสับเปลี่ยนในเนื้อหาแล้วก็มีการเชื่อมโยงเนื้อหาให้กับคุณครูพร้อมด้วย keyword คำนะมีเทคนิคการจำเทคนิคการทำข้อสอบครูติ๊กพยายามขยี้ให้ทุกประเด็นเพื่อที่จะปิดรอยรั่วให้กับคุณครูเพื่อที่คุณครูพร้อมจะพิชิตข้อสอบในสนามสอบนะคะตอนนี้เหลือเวลาอีก1เดือนหรือ30วันถามว่าตอนนี้คุณครูทันไหมทันแน่นอนถ้าคุณครูมีใจที่มุ่งมั่นคุณครูทันแน่นอนขอให้มีวินัยเข้าไปติวนะคะคุณครูจะได้เนื้อหาสาระได้เทคนิคเยอะแยะมากมายนะคะจากครูติ๊กเลยนะคะ สำหรับคอร์สนี้นะคะตอนนี้ครูติ๊กจัดโปรโมชั่นเรามีติวทุกวันตารางเราติวแน่นเอียดทุกวันไม่มีวันเว้นเลยนะไม่เว้นวันหยุดราชการด้วยนะคะเราติวกันทุกวันจนถึงวันสอบและติวกันแบบแน่นๆนะสามารถ สอบถามสมาชิกในกลุ่มได้เลยนะคะตอนนี้ครูติ๊กจัดโปรโมชั่นคอร์สอยู่2คอร์ส ติวดีจริงรับประกันจากคนในคอร์สขอบคุณคุณครูนิวนะคะขอบคุณมากๆเลยน่ารักที่สุดนะคะ สำหรับ ครูติ๊กบอกเลยว่าการติวของครูติ๊กนะคะ ตามตารางว่าแน่นแล้วแต่ครูติ๊กมีติวเสริมแน่นอีกนะคะแน่นกว่านั้นอีกถามสมาชิกในกลุ่มได้เลยนะคะเพราะครูติ๊กตั้งใจและมีความมุ่งหวังมากๆนะคะพอผลออกมาอย่างเช่นกรณีพิเศษสมาชิกในกลุ่มเราหายไปค่อนข้างเยอะนะคะเพราะว่าคุณครูติดกรณีพิเศษไปสักประมาณเกือบครึ่งคอร์สแล้วนะคะเพราะว่าคนที่มีสิทธิ์ในการสอบกรณีพิเศษเนาะก็ไม่เยอะนะคะก็อาจจะประมาณ100คนหรือเปล่านะคะ ก็หายไปค่อนข้างเยอะนะคะดังนั้นนะคะตอนนี้ครูติ๊กจัดโปรโมชั่นอยู่2โปรโมชั่นนะคะก็คือ อันดับแรกเข้ากลุ่มติวออนไลน์พร้อมดาวน์โหลดเอกสารในกลุ่มเนื้อหาเหมือนกันกับหนังสือ5เล่มที่ปรากฏอยู่แบนเนอร์นะจาก990 บาทลดเหลือ690 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับคุณครูที่ถามว่าสมัครตอนนี้ทันไหมทันแน่นอนแต่ต้องมีวินัยเข้าไปติวนะคะถ้าสมัครเฉยๆแล้วไม่เข้าไปติวก็ไม่ทันนะคะดังนั้นถ้าสมัครตอนนี้เริ่มตั้งแต่วันนี้เลยไม่ต้องรอวันพรุ่งนี้ไม่ต้องเดี๋ยวก่อนมีแต่เดี๋ยวนี้นะคะถ้าเราอยากบรรจุเนาะนะคะอันนี้คือโปรโมชั่นที่1โปรโมชั่นที่2เข้ากลุ่มติวออนไลน์พร้อมรับหนังสือ5เล่มตอนนี้ว่างอยู่ประมาณ50ชุดเท่านั้น นะถ้าหมดแล้วก็ไม่สั่งผลิตอีกเพราะว่าเดี๋ยวมันจะจบฤดูกาลแล้วปีหน้าหนังสือก็ต้องอัปเดตใหม่นะคะก็จะไม่ให้ค้างนะคะก็จาก 1,800 ลดเหลือ 1,299 บาทเท่านั้นนะคะซึ่งสำหรับใครที่สมัครคอร์สนี้ครูติ๊กจะแถมฟรีคอร์สตะลุยข้อสอบนะคะสมัครได้ทั้ง2โปรเนาะสมัครโปรไหนก็ได้โปร1หรือโปร2ก็สมัครคอร์สตะลุยข้อสอบแต่ถ้าใครสมัครคอร์สตะลุยข้อสอบก่อนที่จะมาสมัครกลุ่มติวออนไลน์ไม่ได้ลดนะคะโอเคเนาะ อันนี้คือคอร์สที่1นะคะทีนี้สำหรับคุณครูท่านไหนที่รู้สึกว่าครูติ๊กคะหนูอ่ะติวเนื้อหาเยอะแล้วหนูอยากตะลุยข้อสอบอย่างเดียวนะคะครูติ๊กก็มีคอร์สตะลุยข้อสอบซึ่งคอร์สตะลุยข้อสอบตรงนี้เป็นคอร์สติวคืนหมาหอนนั้นเราจะติวก่อนสอบ1สัปดาห์พร้อมหนังสือ1เล่มติวทุกวิชายกเว้นวิชาเอกเป็นข้อสอบซึ่งในกรณีพิเศษนะคะลูกศิษย์ของเราได้การบรรจุจากคอร์สนี้เยอะมากเพราะครูติ๊กติวข้อสอบพร้อมเชื่อมโยงเนื้อหาแบบละเอียดนะคะจบครบในคอร์สนี้นะเป็นคอร์สตะลุยข้อสอบมีแต่ข้อสอบบางคนคิดว่ามีแต่ข้อสอบแล้วหนูจะเข้าใจยังไงคุณครูคะสมาชิกในกลุ่มเราบางคนติวแต่ข้อสอบก็มีแต่ครูติ๊กก็มีการเชื่อมโยงเนื้อหาให้เหมือนเดิมนะคะซึ่ง คอร์สนี้เป็นราคาประหยัดด้วยนะคะได้หนังสือ1เล่มส่งฟรีถึงหน้าบ้านพร้อมเข้ากลุ่มติวคืนหมาหอนนะคะแล้วก็ได้ฝึกข้อสอบผ่าน Google Form และมีการจัดทดสอบเสมือนจริงพร้อมเรียงลำดับให้กับคุณครูด้วยนะคะในราคาเพียงแค่299 บาทเท่านั้นนะคะดังนั้นสำหรับคุณครูท่านไหนที่สนใจคอร์สนี้นะคะตอนนี้หนังสือเราครูติ๊กสั่งมาว่างอยู่ประมาณ100กว่าเล่มเท่านั้นแสดงว่าคุณครูจะเข้าคอร์สได้อีกประมาณ100กว่าคนเท่านั้นใครที่สนใจสามารถ capture หน้าจอนี้สมัครเข้าไปในช่องทางเพจได้เลยนะคะโอเคเนาะใครที่สนใจนะก็ทักเข้าไปได้เลยเพจสานฝันฉันอยากเป็นครู by ครูติ๊กติวสอบหรือเพจที่กำลังไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะคะซึ่งครูติ๊กการันตีนะคะว่าคุ้มค่าแน่นอนนะคะซึ่งเราสร้างลูกศิษย์มาเยอะมากๆนะคะการันตีได้จากผลงานที่เชิงประจักษ์ในการติวออนไลน์ในรอบกรณีพิเศษที่มีการประกาศผลในวันนี้นะคะซึ่งลูกศิษย์ของเราสอบติดเยอะมากๆและ คว้าลำดับที่1มามากกว่า20คนนะคะโอเคเนาะเดี๋ยวยังไงก็ไปเจอกันในคอร์สหลังจากที่มีการรับสมัครสอบเรียบร้อยครูติ๊กก็จะไม่ได้มีการติวผ่านช่องทางเพจที่เป็นสาธารณะเราจะไปดูแลกันในกลุ่มลับนะคะโอเคเนาะใครที่สนใจก็ inbox ได้เลยนะคะเพราะว่าหลังจากนี้ครูติ๊กจะไม่ได้มาติวฟรีหน้าเพจหรือว่าจะไม่ได้มาโพสต์นะให้คุณครูได้ทราบแต่เรายังมีการติวกันต่อเนื่องไปจนถึงวันสอบนะดูแลกันจริงๆไม่มีวันไหนไม่ติวติวทุกวันถ้าเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ติวทั้งวันนะคะเพราะว่าครูติ๊กติวอย่างเดียวนะคะถ้าวันไหนไม่ได้ติวนี่จะรู้สึกเหงานะคะโอเคเนาะเดี๋ยวไปเจอกันนะคะคอร์สนี้ครูติ๊กบอกเลยว่าคอร์สครูติ๊กเป็นคอร์สที่ตั้งใจทำจริงๆแล้วก็มีความจริงใจนะไม่ใช่ว่าดึงเข้าไปแล้วไม่ติวไม่มีติวตลอดติวแน่นติว แบบติวจริงๆนะคะโอเคเนาะนะคะก็ดูได้จากผลงานนะคะที่ใครติดตามครูติ๊กมานานๆแล้วกันนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันในข้อติวออนไลน์นะคะสวัสดีค่ะ